ชุดให้ลูกชาย ได้ละ จะแน่นหรือเปล่าวะ ลูกชายป่วยจะต้องใส่ ต้องต้องใส่ชุดโอ้ยตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เสร็จเลย น้ำยังไม่ได้อาบเลยยุ่งอยู่กับชุดปักโชค เดี๋ยวจะใส่ให้ดูตลอดไม่หรอ ปักโชคโชคมีชุดใส่ สีเขียว อึมหึม ในขาหรือตรงหาง มันเป็นแมวเขียว สีหวานมากเลยโชค เพราะผ้าตัวนี้เป็นผ้ายืดไง โชคดีโชคจะใส่นั่นแหละก็จะเสร็จแล้ว โชคเป็นแมวที่โชคดีมาก ป่วยแล้วไม่ตาย จริงๆมันต้องตายซื้อมอกเซกไปแล้ว ไม่ตาย แมวโชคดีที่สุดคือมันนั่นแหละ แมวโชคดีจริงๆไม่เป็นหาอะไรเลย แม่ ย้ำตรงนี้หน่อยสิมันจะได้ไม่ หนึ่งขาละชุดโชคนะเนี่ยคอเห็นนะ สวยปะ
ใส่คู่กับแม่ได้เลยนะเนี่ย
บ้า
<laughs>
ขา เฮ้ยเหนื่อย
เหลือเย็บแต่ตรงหางอะเหลือตรงคอ
เหลือขาอีกข้างหนึ่งแล้วก็หางแล้วก็จบแล้ว ยังไม่ได้อาบน้ำเลยจ้าจ้าวันนี้ยุ่งแต่กับชุดลูกชาย เหนื่อยหลาย รอแห้ง รอที่สุดคือบักโชคนี่แหละ รอมากรอไม้ รอเกินบ้านเกินเมืองค่ะ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยยุ่งอยู่ มันยืดได้เรื่องเรื่องดี ได้ผ้ายืดมา อีกขาเดียวอันนี้อันนี้หางอันนี้ใต้ปีกเลย ใต้ปีกไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย ไม่ทำให้มันเล็กลงนะเดี๋ยว ไม่ได้ให้ใหญ่นะ
อืม
ทำไมมันใหญ่เงี้ยลูก
ก็ตัดผ้าที่เหลือมาให้ไง
เสร็จแล้วเตรียมจะเอาพระเอกมาใส่ชุดหล่อพระเอกพระเอกใส่สีเขียวนะคะ พระเอกเป็นกระเทยไปแล้วนะคะลูกชายฉัน มาใส่ก่อนมาใส่มาใส่มาถอดออกมาใส่เร็วๆเข้าลูกมา มามามา มาเร็วเข้าเขียวโอ้หล่อเป็นบ้านเป็นหลัง ไม่เหม็น อือหือ โอ้ปิดหำป๊อปป๊อ <laughs> ทำไมน้ำลายหยด โอ้โห นั่งเป็นแมวขาดทุนมึงอะ มึงนั่งเย็บตั้งหลายชั่วโมง <laughs> สวยนะผู้หญิงกลับหัวเอาตีนขึ้นหัวเอาหัวทิ่มตูดเห็นไหมเนี่ยมันดูลายกางเกงเขาเนี่ยผู้หญิงนี่ เห็นไหมเนี่ยผู้หญิงกลับหัว <laughs> แม่เท่เท่โอ้โหชุดโชกุนปีกมีปีกโอ้โห ไปลูกไปไปนอนไปไปแม่จะไปอาบน้ำลูกเหม็นขี้ฟันตัวเองแล้วไป เออน่ะ วายแม่ เลียไม่ถึงอยู่ดีไม่ถึงอยู่ดีไม่มีสิทธิ์ เออมันก็โอเคแค่แค่นั้นแหละ มันจะได้โป่งๆด้วยเนี่ยแผลตรงนี้มันจะได้หายไป
ใช่มันเป็นมันเป็นเชื้อราให้มันแผลสะเก็ดให้มันหาย
ใช่ ให้มันเคลียร์นิดๆหน่อยไม่เป็นไรหรอก อืมเหตุผลที่ตัดชุดให้โชคเพราะว่าอย่างเงี้ยนางป่วย นางเป็นฝีที่หลังนางเกือบ้ตาย
พอแล ว
เดี๋ยวใส่ปลอกคอนะถ้าถ้าเลียไม่เลิกใส่ปลอกคอนะ ใส่ปลอกคอนะถ้าเลียไม่เลิกตัดชุดให้ดีๆแล้วถ้าเลียไม่เลิกใส่ปลอกคอนะโชค
อ่ะถือไว้เดี๋ยวเราใส่ให้ไม่ไม่เดี๋ยวใส่ให้
จะใส่อยู่เหรอสงสารมันเลย
ทำไมมันมันมันเลียไม่ได้เดี๋ยวแผลไม่หาย ใส่เลยแล้วกัน
เออไปเลย ศพ
เป็นชุดสองชั้น
เจอเลยมึงเห็นไหมนะน่าสงสาร โอ้โหชุดสวยว่ะผู้หญิงตีลังกา
ก็มีไดโนเสาร์
อืม ไปไปแม่จะไปล้างขี้ฟัน